สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ครับ วันนี้พามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งครับ ที่สามารถที่จะนำมาทานคู่กับน้ำพริกได้อร่อยเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยและก็รู้จักกันเป็นอย่างดีครับสำหรับต้นผักแว่น หรือผักใบบัวบกเล็กครับ สำหรับผักแว่นหรือใบบัวบกเล็กนะครับ เป็นเฟิร์นน้ำชนิดหนึ่งมีอายุหลายปีครับ พบได้ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะเป็นเง่าเถาเลื้อยไปตามผิวดินหรือผิวน้ำหรือโคลนเลน พบเห็นได้ทั่วไปตามริมน้ำหรือพื้นดินที่มีน้ำขังแฉะ สามารถนำมารับประทานเป็นผักสด มีคุณค่าทางอาหาร และมีสรรพคุณทางยาครับ โดยสรรพคุณของผักแว่นมีดังนี้ครับ 1. ผักแว่นมีธาตุเหล็กสูง จึงช่วยในการเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง 2. ผักแว่นช่วยลดไข้ โดยน้ำที่ได้จากการนำใบสดมาต้ม นำมาดื่มรับประทาน 3. ช่วยดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ 4. ทั้งต้นใช้ผสมกับใบธูปฤาษี ทุบพอแตก ใช้แช่น้ำที่มีหอยขมเป็นๆอยู่ ประมาณ 2-3 นาที นำมาดื่มเป็นยาแก้ไข้ และอาการผิดสำแดงได้ 5. ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ 6. ผักแว่นมีรสจืดและมัน ช่วยบรรเทาความร้อนในร่างกาย ระงับอาการร้อนใน แก้ร้อนใน แก้อาการกระหายน้ำ โดยใช้น้ำที่ได้จากการนำใบสดมาต้ม 7. ใบและต้น ช่วยบำรุงสายตา รักษาโรคตาอักเสบ รักษาต้อกระจก ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน 8. น้ำที่ได้จากการนำใบผักแว่นมาต้ม ช่วยสมานแผลในปากและลำคอได้ 9. น้ำที่ได้จากการนำใบสดมาต้ม ช่วยรักษาโรคปากเปื่อย ปากเหม็น 10. ทั้งต้นใช้ต้มน้ำดื่ม ช่วยแก้เจ็บคอ อาการเสียงแหบ 11. น้ำที่ได้จากการนำใบสดมาต้ม ช่วยแก้อาการท้องเสีย 12. เนื่องจากมีเส้นใยอาหารมาก จึงช่วยป้องกันและแก้อาการท้องผูกได้ 13. น้ำที่ได้จากการนำใบสดมาต้ม ช่วยขับปัสสาวะ 14 ต้น ช่วยแก้ดีพิการ 15 ใบสด ใช้เป็นยาทาภายนอก ช่วยรักษาแผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ช่วยในการสมานแผล เร่งการสร้างเนื้อเยื่อ และช่วยระงับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดหนอง และช่วยลดอาการอักเสบ ด้วยการใช้ใบสดประมาณ 1 กำมือ นำมาล้างให้สะอาดแล้วตำให้ละเอียด คั้นเอาแต่น้ำมาทาบริเวณแผล 16 มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อราอันเป็นสาเหตุของโรคกลาก 17 ช่วยรักษาโรคเกาต์ 18 ปัจจุบันมีการนำไปพัฒนาเป็นยาชนิดครีม ที่นำมาใช้ทาเพื่อรักษาแผลอักเสบหลังการผ่าตัด ใบอ่อนและยอดอ่อน รวมไปถึงก้านใบ สามารถใช้รับประทานเป็นผักสดร่วมกับน้ำพริกลาบก้อย ส้มตำ หรือซุปหน่อไม้ หรือใช้เป็นเครื่องเคียงกับอาหารชนิดต่างๆได้ หรือสามารถนำไปประกอบอาหาร เช่น ทำแกงจืด แกงอ่อม เจียวไข่ได้ เป็นต้น และเมื่อนำมาต้มจะมีลักษณะอ่อนนิ่ม ทำให้รับประทานได้ง่าย จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กหรือผู้สูงอายุ ในประเทศอินโดนีเซีย ในเมืองสุราบายา นิยมใช้ผักแว่นนำมาเสิร์ฟร่วมกับมันเทศและเพเซล หรือซอสเผ็ดที่ผลิตจากถั่วลิสง และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆ และสรรพคุณทางยาของผักแว่นครับ เป็นผักที่เราเห็นขึ้นอยู่ทั่วๆไปในพื้นที่ที่มีน้ำขังเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอีกหลายคลิปเลยครับ และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ รวมไปถึงสามารถเข้าชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราได้ที่ช่องทางของ Shopee และ Lazada ค้นหาร้านค้าที่มีชื่อว่าบ้านสวนคุณกรณ์ได้เลยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ